เพราะรักผิดเวลาผิดคน หัวใจเธอจะยอมบอกความจริงหรือเก็บมันไว้ตลอดไป นิยายรักโรแมนติกดราม่าเรื่อง ผิดที่รัก โดยกรวรรณ
ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด ราวกับฟ้ากำลังระบายความเดือดดาลให้เขา กริดยืนพิงเสาไฟหน้าบ้านพัก ร่มที่ถืออยู่แทบไม่ช่วยกันฝน ความเย็นของฝนซึมเข้าเนื้อ แต่ใจเขากลับร้อนจัด ทันทีที่เห็นแพรเดินเข้ามาในร่มสีดำ ร่างเล็กในเสื้อกันฝนสีหม่นทำให้ความโกรธและความคิดถึงปะทุขึ้นพร้อมกัน คุณมาทำอะไรที่นี่ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย เขาไม่ตอบ แต่ก้าวเข้ามาใกล้ จ้องตาจนเธอต้องหลบ ผมคิดว่าคุณไม่ใช่คนแบบนี้ เธอกัดริมฝีปาก สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด แต่ก่อนที่คำอธิบายจะออกจากปาก เขาคว้าข้อมือเธอ ลากขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว เสียงฝนซัดกระทบผนังดังตามหลัง ประตูกระแทกปิด แสงไฟสลัวในห้องตัดกับเงาฝนด้านนอก กริดยืนหอบเล็กน้อย น้ำหยดจากผมไหลลงตามลำคอ เขาก้าวเข้ามาใกล้ จนความร้อนจากร่างกายเขาล้อมรอบเธอไว้ ทำไมต้องทำให้ผมเป็นแบบนี้ ทำไมต้องให้ผมรู้สึก เสียงเขาแหบต่ำ แพรถอยจนหลังชนผนัง หัวใจเต้นแรง กริดหยุดเถอะ แต่คำพูดนั้นขัดกับสายตาที่สั่นไหว เขาก้มลงจูบอย่างรุนแรง แรกเริ่มเต็มไปด้วยความโกรธและเจ็บปวด ปลายลิ้นแตะกันร้อมเผาเธอพยายามผลักอกเขา แต่ยิ่งขัดขืน แรงกอดก็ยิ่งแน่นขึ้น มือใหญ่ของเขาเลื่อนไปที่แผ่นหลัง สอดเข้าใต้เสื้อบาง ความอุ่นจากฝ่ามือแผ่ซ่าน จนเธอเผลอสูดหายใจแรง เธอกำเสื้อเชิ้ตเข้าแน่น นิ้วสัมผัสเนื้อผ้าเปียกชื้น และกล้ามเนื้อแข็งแรงใต้ฝ่ามือ ริมฝีปากเขาผละออก เพื่อกดจูบที่ซอกคอ ลมหายใจอุ่นปนหยดน้ำฝนทำให้เธอขนลุกวาก เสียงเธอแผ่วเหมือนคนละเมอ กริดฉันกลัว เขากระซิบข้างหู กลัวผม หรือกลัวว่าคุณจะรักผม เธอไม่ตอบ เพราะรู้ว่าคำตอบอยู่ในสายตาและร่างกายที่ยอมให้เขาโอบไว้แนบแน่น จากความโกรธ แปรเป็นความโหยหา จากความฝืน แปรเป็นการยอมรักทุกสัมผัสของเขา คืนนั้นฝนไม่หยุดตก และหัวใจเธอก็ไม่หยุดเต้นแรง แม้รู้ดีว่าเมื่อฝนหยุดตกลง ความจริงอันโหดร้ายก็ยังรออยู่ข้างนอกประตู
ตอนที่2เช้าวันนี้ฝนยังตกพรำเหมือนกลัวว่าหยุดแล้วจะเหงาเกินไป กลิ่นดินชื้นอบอวลอยู่รอบบ้านไม้เล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทุ่ง แพรนั่งอยู่บนเก้าอี้หวายใต้ชายคา มองหยดน้ำเกาะบนใบมะลิที่ไหวตามแรงลม มือเธอวางอยู่บนตัก แต่หัวใจกลับลอยไกลไปไกล ไกลจนถึงคืนนั้น เสียงเล็กใสขัดความคิด แม่ แม่ดูนี่สิ เธอสะดุ้ง หันไปมองลูกชายวัย3ที่ยืนกางแขนรับละอองฝนตรงสนามหน้าบ้าน ผมดำยุ่งนิดๆของเขาเปียกแค่ปลาย เพราะสวมหมวกกันฝนสีเหลืองรูปเป็ด รอยยิ้มสดใสตัดกับบรรยากาศหม่นของเช้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ แพรยิ้มบาง มาหาแน่สิ เดี๋ยวไม่สบาย เด็กชายหัวเราะแล้ววิ่งมาหา เอามือเล็กๆจับมือเธอ แม่จับดูสิ เย็นเหมือนน้ำแข็งเลย เธอก้มจับมือเขา ความเย็นจากฝ่ามือเล็กทำให้เธอใจอ่อนเหมือนน้ำแข็งละลาย นี่ ถ้าแม่ไม่อยู่ คงไม่มีใครเช็ดมือให้ลูกแล้วนะ แต่แม่ก็อยู่ไง เด็กชายตอบอย่างมั่นใจ พลางซุกหน้ากับตักเธอ แพรหัวเราะเบาๆ ก่อนลูบผมเปียกของลูก แม่อยู่และจะอยู่เสมอ ประโยคนั้นหลุดออกมาช้าๆ คล้ายคำสัญญาที่เธอให้ทั้งกับเขาและกับตัวเอง ไกลออกไปเสียงฝนยังคงตกกระทบหลังคาสังกะสีดังแผ่วๆ แต่ในอ้อมแขนเล็กๆนี่ เธอรู้สึกว่ามีที่พักพิงจากทุกพายุในชีวิต
ตอนที่3ฝนเช้านั้นโปรยลงเบาๆ แต่หัวใจของกริชกลับไม่สงบเหมือนฟ้า เขาเดินเข้ามาในโรงพยาบาลตำบลด้วยเรื่องงาน ปลายนิ้วเย็นชื้นจากหยดฝนที่ติดมาบนเสื้อแจ็คเก็ต แต่ทันทีที่สายตาเหลือบไปยังเคาน์เตอร์รับยา เขาก็ชะงัก แพร ร่างเล็กในชุดพนักงานสีขาว ยืนก้มหน้าเรียงถุงยา เส้นผมถูกรวบอย่างเรียบร้อย แต่ใบหน้าที่เขาเคยจำได้ทุกส่วนยังคงชัดเจน หัวใจเขากระตุกแรง ทั้งความโกรธ ความดีใจ และความค้างคาปะทุขึ้นในวินาทีเดียว แพรเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นเขา กริช ชื่อของเขาหลุดจากปากเธอ ราวกับเป็นคนจากอดีตที่ไม่คิดว่าจะพบอีก เขายืนมองเธออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ภาพความทรงจำจะค่อยๆไหลกลับมาเหมือนคลื่นฝนซัด
วันนั้นเธอเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ เขาจำได้ว่าเธอยิ้มง่าย และตั้งใจทำงาน แต่ไม่นานก็เริ่มมีข่าวลือว่าผอ.ให้ความเอ็นดูเป็นพิเศษ กริดไม่อยากเชื่อ จนกระทั่งเขาเห็นกับตาในห้องทำงานยามค่ำ เธอยืนอยู่ใกล้เขาเกินไป สายตาของผอ.เต็มไปด้วยความหมายที่คนภายนอกไม่ควรเห็น หลังจากนั้นไม่กี่เดือน แพรหายไปจากงาน ทิ้งไว้เพียงข่าวลือ ที่บอกว่าเธอตกเป็นเมียลับของผอ.โดยเต็มใจ แต่ความจริง เธอถูกหลอก เขาบอกว่าไม่มีครอบครัวแล้ว พูดหวาน เหมือนสัญญาว่าจะดูแล จนเธอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกใช้ เมื่อเธอรู้ความจริง มันสายเกินกว่าจะถอย และเธอหายตัวไปในคืนฝนตก หลังจากที่เขาหมดความอดทนกับความต้องการของหัวใจที่พุ่งพล่าน เสียงเรียกชื่อจากใครสักคนดึงกริดกลับมาปัจจุบัน เขาเห็นแพรเดินออกมาจากเคาน์เตอร์ มุ่งหน้าไปทางประตูข้างโรงพยาบาล ด้วยแรงดึงดูดที่เขาไม่อาจต้าน กริดก้าวตามไปเงียบๆ จนกระทั่งเขาเห็นเธอ หยุดย่อตัวลงข้างรถมอเตอร์ไซค์สีฟ้า เด็กชายตัวเล็กในหมวกกันน็อกสีเหลือง ยิ้มกว้างให้เธอ แม่มาแล้ว แพรย่อตัวกอดเด็กแน่น ก่อนลูบหัวอย่างอ่อนโยน หัวใจกริดเต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง แม่ เด็กคนนี้คือลูกเธอ แล้วพ่อของเด็กคือใคร คำถามแล่นวาบในหัวเขาเหมือนสายฟ้าฟาด เขายืนนิ่งอยู่ในฝน มองภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสับสน และความเจ็บที่เหมือนถูกซ้ำอีกครั้ง
ตอนที่ 4 ฝนพรำลงบนหลังคาสังกะสีของบ้านพักแพร เธอเพิ่งอุ้มลูกชายเข้านอน เดินออกมา ได้ยินเสียงเคาะประตู ยังไม่ทันเดินไป ประตูไม้ก็ถูกผลักเปิดออกแรงจนเสียงดังลั่น กริดยืนอยู่ตรงนั้น เสื้อแจ็คเก็ตเปียกน้ำฝน ดวงตาคมวาวด้วยอารมณ์ที่ผสมระหว่างโกรธ เจ็บ และโหยหา เด็กคนนั้น ลูกใคร เสียงเขาหนักแน่นแต่สั่นลึก แพรเม้มปากแน่น ไม่ใช่เรื่องของคุณ คำตอบนั้นเหมือนตบหน้าเขา กริดก้าวพรวดเข้ามา ปิดประตูแรงจนเสียงฝนกลบแทบไม่มิด ไม่ใช่เรื่องของผม หลังจากคืนนั้น คุณหนีไปไม่บอกอะไร แล้ววันนี้ผมเห็นคุณกอดเด็กเรียกแม่ เขาโน้มตัวลงใกล้ สายตาเหมือนจะทะลวงเข้าไปในหัวใจเธอ แพรเบือนหน้าหนี
คุณคงจะไม่เชื่อฉันอยู่ดี ลองพูดดูสิ เขากดเสียงต่ำ หัวใจเธอเต้นแรง ภาพคืนนั้นย้อนกลับมา กริดมองเธอนิ่ง ความร้อนในสายตาทำให้แพรต้องถอยหลัง แต่หลังเธอก็ชนผนัง ทำไม ทำไมถึงต้องหนีผม เสียงเขาแหบต่ำ ร่างกายขยับเข้ามาใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจ แพรพยายามเก็บสีหน้า เพราะฉันไม่อยากให้คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณไม่ได้ตั้งใจ เขาจับข้อมือเธอแน่น คุณคิดว่าผมจะปล่อยคุณไปอีกหรอ เขาก้มลงจูบเธอ คราวนี้ไม่ใช่เพียงความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความคิดถึงที่กดทับมานาน มือใหญ่เลื่อนขึ้นประคองใบหน้าเธอ ลิ้นของเขาเกี่ยวรัดกับเธอยังโหยหา เธอพยายามผลัก แต่ร่างกายกลับตอบรับสัมผัสนั้นเหมือนถูกปลดล็อก กริด อย่า เสียงเธอสั่น แต่ปลายนิ้วกลับกำเสื้อเขาแน่น เขาผละเพื่อมองตาเธอ ผมจะไม่ให้คุณหนีอีกแล้ว เขากดจูบอีกครั้ง ลมหายใจทั้งคู่ประสานกันในความสลัว ฝนข้างนอกยังตก แต่ในห้องอุ่นร้อนด้วยสัมผัสที่ไม่มีใครยอมปล่อย จากแรงโกรธแค้น ค่อยๆเป็นความหวานขมที่ทั้งคู่ต่างยอมจมอยู่ในนั้น และแม้แพรจะยังไม่เอ่ยความจริง ว่าใครคือพ่อของลูก แต่ความผูกพันในคืนนั้น ได้เริ่มพันธนาการหัวใจของทั้งคู่ให้กลับมาใกล้กันอีกครั้ง
ตอนที่ 5 ฝนเย็นวันนั้นตกหนัก ราวกับฟ้าต้องการบอกอะไร กริดยืนอยู่หน้าบ้านไม้ของแพร มือกำโทรศัพท์ที่เพิ่งได้รับสายจากเพื่อนเก่า เสียงปลายสายยืนยันสิ่งที่เขาเพิ่งรู้ผอ.ทำหมันตั้งแต่หลายปีก่อน ไม่มีทางที่จะมีลูกกับใครได้อีก หัวใจเขาเต้นแรง ไม่ใช่เพราะฝุ่นหรือความหนาว แต่เพราะความจริงที่แล่นวาบขึ้นในหัว ถ้าไม่ใช่ลูกของผอ.เด็กคนนั้นก็ต้องเป็น ประตูบ้านเปิดออก แพรยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาแดงรื้นเหมือนเพิ่งร้องไห้ คุณมาทำไม เสียงเธอแผ่วเบา กริดก้าวเข้ามาโดยไม่สนสายฝน บอกผมที เด็กคนนั้นเป็นลูกใคร แพรเม้มปากแน่นเหมือนจะปฏิเสธ แต่เขาจับไหล่เธอไว้มั่น ผมรู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเป็นพ่อ น้ำตาไหลอาบแก้มแพร เธอส่ายหน้า คุณอาจจะไม่เชื่อ แ
ถ้าคุณมองหน้าผม คุณบอกมา ผมจะเชื่อ ความเงียบปกคลุมเพียงชั่วอึดใจ ก่อนที่เสียงเธอจะสั่นออกมา เขาเป็นลูกคุณ กริดเหมือนถูกช็อกจนพูดไม่ออก ภาพคืนนั้นย้อนกลับมาชัดเจน ค่ำคืนนั้นฝนตก ความโกรธเกลียวที่แอบรักกัน ความผิดหวัง และครั้งเดียวนั้นที่เขาทำร้ายเธอ หัวใจเขาร้อนเผาทั้งดีใจ ทั้งเสียใจที่ปล่อยให้เธอเลี้ยงลูกคนเดียวมานาน ทำไมไม่บอกผม แพรก้มหน้า เพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้รักกันจริงๆ ฉันไม่อยากโยนภาระให้คุณ ฉันแค่อยากให้เขาเกิดมาด้วยความรักของฉัน กริดดึงเธอมากอดแน่น ฝนสัดใส่หลังเขาแต่เขาไม่สน ต่อไปนี้ คุณไม่ต้องทำคนเดียวอีกแล้ว ริมฝีปากเขาแตะขมับอย่างอ่อนโยน ก่อนเลื่อนมาจูบอย่างลึกซึ้ง มันไม่ใช่จูบของความโกรธเหมือนวันเก่า แต่มันเต็มไปด้วยความรักที่รอคอยมานาน เสียงประตูเล็กเปิดออก เด็กชายในหมวกกันน็อกสีเหลืองยืนมอง พอเห็นกริดก็ก้าวเข้ามาใกล้ กริดย่อตัวลง สวัสดี พ่อชื่อกริด เด็กเงยหน้ามองแม่อย่างลังเล ก่อนหันมากอดคอเขา แพรยิ้มทั้งน้ำตา ภาพสองคนโอบกอดกันใต้สายฝน ทำให้เธอรู้ว่าพายุในชีวิตได้ผ่านพ้นไปแล้ว